ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้เราอยู่กันที่ DG Land จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ใช่เหมือนซาฟารีเลยอ่ะ เหมือนเลี้ยงยีราฟ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ DG Land จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็จะมา แนะนำการติดสาย collar นะครับ ที่จะใช้ในโปรแกรม ZenHub Cloud ครับของallflex นี่แล้วก็มาดูเลย วันนี้ที่เราขนมาที่ทั้งหมด 50 เส้นด้วยกันน้อง
ใช่ค่ะ
ก็มาดูสาย ก็จะเหมือนกับที่เราใช้อยู่ที่ YZ เลย ก็จะมีตัวรับสัญญาณตัวส่งสัญญาณ ชุดนี้ทางฟาร์มแจ้งว่าเป็นแม่พันธุ์ตัวรับ
ใช่แม่พันธุ์ตัวรับแต่ว่าตัวอ้วนมาก
ทั้งหมด ที่สำคัญที่นี่ใช้ซองแบบไฮดรอลิก
นี
เขาก็ใช้ไม่ต้องใช้แรงคนเยอะไม่กล้าเปิดเพราะเปิดไม่เป็นเดี๋ยว
่
ที่แบบระบบฟาร์มค่อนข้างดีเลยทั้งความสะอาดสถานที่ตั้งตัววัวก็สวยมากๆทั้งแม่ตัวให้แม่ตัวรับวันนี้
ใช่
เรามาอยู่ในฝูงของแม่ตัวรับกัน
การจัดการดีมากค่ะแล้วก็สะอาดมาก
เนาะ ใช่สะอาดมาก เวลาติดเราก็จะต้องเช็คเลขตรงนี้ครับ เลขที่กล่องแล้วก็ตัวเลขที่แท็ก ว่ามันตรงกันไหมเพราะว่า เลขที่แท็กมันจะมีอยู่2ที่ครับ ก็คือตรงใต้อันนี้ ว่าตรงกับเลขไหมแล้วก็ อยู่ข้างหลัง
ตรงข้างหลัง
เวลาใส่เราจะให้ ตัวนี้มันอยู่ด้านซ้ายของคอวัว ครับ แล้วก็มันจะมีตัวถ่วงน้ำหนัก ตรงนี้ก็จะห้อยอยู่ตรงด้านล่าง แล้วก็ล็อก
มันจะหมุนไปด้านขวาไหมคะ
ส่วนใหญ่มันจะไม่หมุนเพราะว่าตัวนี้มันหนัก
มันจะไม่หมุนเพราะมีตรงนี้ถ่วงตรงกลาง
มันก็จะ ถ่วงน้ำหนักไว้ครับ
แล้วก็
แล้วก็เวลาใส่เราก็จะดึง ใส่แล้วก็ดึงเอานิ้วสองนิ้วสอดด้านบน เพื่อเวลาที่เราปล่อยมันจะไม่ได้รัดตัวคอวัวขึ้นไป
เอา marker
ประมาณนี้ครับ ก็จะพอดี ตรงนี้มันก็จะอยู่ด้านซ้ายเสมอ ก็ปกติก็จะดึงขึ้นแล้วก็สอดให้มันพอดีครับ แต่เราก็จะกะระยะของ วัวเราได้อยู่แล้วครับ ว่ามันจะขนาดไหน
ต่อเข้าเลยแบบเข้า
ตอนนี้นะครับเราก็ติดแท็กทั้งหมด 50 เส้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าน้องๆใช้ชีวิตกันยังไงบ้างดูเลย
นี่นะคะ มีหลายพันธุ์มากเลยค่ะ พวกนี้เป็น ตัวรับนะคะ มีทั้งลูกผสมบราห์มันชาโลเล่นะคะ แล้วก็
วัวนม
เหมือนมีวัวนมด้วย ใช่ค่ะ
หลังจากที่ติดเสร็จเราก็จะไปลงข้อมูลในระบบของ SenseHub เนาะว่าเป็นการเก็บข้อมูล ว่ามีตัวไหนติดไปแล้วบ้างตัวไหน
ใช่
อายุเท่าไรมีการให้ลูกหรือว่ามี อะไรประวัติย้อนหลังที่สามารถเก็บข้อมูลได้พอเราเก็บข้อมูลย้อนหลังไปปุ๊บเดี๋ยวตัวระบบเขาก็จะคำนวณมาให้ว่าตัวนี้อยู่ในระยะไหนกี่วันมีลูกมาแล้วกี่วันควรจะผสมแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วก็เราไปแนะนำการใช้ระบบให้กับทางฟาร์มเขา
ใช่
ได้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
นี่ดู เวลาใส่ปลอกคอเข้าไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้ชีวิตของน้องวัวนะคะ ก็สามารถเดินวิ่งกินอาหารนอนหลับได้ปกตินะคะนี่ happy มาก ราคาอะไร ก็ราคา
แล้วก็ เราสามารถคลิก ให้ดูก่อนเบื้องต้นแรก เราอยากดูอะไรเพิ่มเติมนะวัวที่ไม่เป็นสัดวัวที่เป็นสัดผิดปกติ หรือวัวที่สงสัยว่าแท้งนะครับ แบบดูแบบเร็วๆตรงหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็กดคลิกนะครับ แล้วก็กด apply นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะตรง
ทานชาแบบอังกฤษค่ะ ใช่แล้ว
อยู่ที่โกโก้โอ้โอ้โอ้ ข้าวโชบะดิสเพย์
นี่ค่ะเราจะเจาะที่คอกอันนี้ก็เป็นคอกโชบานหรือว่าคอกวัวประกวดนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องวัวไม่อยู่นี่อยู่แต่แม่ค่ะตัวแม่ แม่ตัวให้ท็อปดอนเนอร์นะคะ
ออกลูกออกหลานเก่ง
อันนี้คือถังไม้โอ๊กนะคะ ปกติเราก็จะ เอาไว้แช่ไวน์หรือว่าบ่มไวน์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราเอามาทำรางอาหารให้วัวนี่ค่ะ แบบ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเก็บขี้ออกจากทรายแล้วก็ต้องมีการ ปรับทรายนี่ตัวนี้ให้มันเสมอ
เนียนเสมอ
อันนี้จะเป็นการสาธิตนะคะ นี่อันไหนที่มันไม่เสมอแล้วก็ จริงๆเราต้องมีไอตัวที่มันเป็นระดับน้ำใช่ไหมคะที่เราบอก อีกอันหนึ่งค่ะ นี่ สุดๆ ถ้าเกิดแมลงเยอะจัดการยุงยังไงนะคะมาเราจะพาไปดู อันนี้นะคะ เราทำยังไงนี่เลยค่ะ
ตัวนี้คือ DG Stella 63
จับมาเลย
ฤดูกาลที่แล้วฤดูกาล6667เนาะก็น่าจะได้มาทั้งหมด น่าจะ5แกรนด์แชมเปี้ยน ปัจจุบัน แล้วปัจจุบันล่าสุดมีทีมงานเขาบอกว่าตัวนี้กำลังตั้งท้องอยู่
ตัวนี้เป็นแบรนด์ DG เป็นลูกของ 794/7 แม่เป็นไม่ใช่ไหมแม่เป็น JTH 190
ใช่แล้ว
นี่ก็จะเป็นพ่อแล้วก็แม่นะคะ
เป็นวัวที่ ไร้ที่ติ
ไร้ที่ติ อยู่ในสนาม
ไร้ข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น
ใช่ อันนี้คือมงแบบไม่เอะ
ไม่เอะ
ไม่เอะเลย คือลงสนามเทียบกับตัวอื่นแล้วแบบ สุดๆน้องคะอันนี้เราปล่อยแปรงเสร็จเราก็ต้องอาบน้ำใช่ไหมคะ โอ้
ก่อนเข้าคอกวัวก็จะได้นอน
แล้วตอนเช้าอาบไหมคะ อ๋อต้องปล่อยแปรงก่อน มีทั้งหมดกี่ตัวคะวัวประกวด30 เยอะมาก ตัวนี้นะคะจำได้ว่า เป็นน้องใครนะ
น้องสาวของสเตลล่า
เป็นลูกของ V8 794/7 แม่เป็น JTH 190 เหมือนกันเป็นน้องไอตัว5แกนแชมป์ นี่ ไม่ต้องจัดท่าเลยเทียบกับพี่สาว อันนี้คือพ่อแม่เดียวกันนะคะ เป๊ะมาก ติดตามเลยค่ะตัวน้องยังไม่ได้ตีเบอร์นะคะยังไม่รู้ว่าเบอร์ไหนแต่ว่าเป็นพ่อแม่เดียวกัน ติดตามในสนามได้เลย น่าจะจำได้นี่พ่อแม่เดียวกัน ใช่เหมือนซาฟารีเลยอ่ะ เหมือนเลี้ยงยีราฟ โอ
อันนี้คือคอก
้ ใช่
โอ้ยมีความสุข
นี่น่าจะเป็นแม่นำเข้าแล้วก็น่าจะเป็นแม่เลี้ยงลูกด้วย
แม่นำเข้า
ก็จะมีทั้ง Beefmaster บรามัน
อุ้ยฉ่ำมากอันนี้พวกนี้เลี้ยงลูก
พันธุ์แท้ นี่มีแฟนี่ก็ไม่มี จาก
อันนี้คือโรงเก็บฟางค่ะ
โอ้
โอ
โห
คือ้มันเป็นพัน
เก็บฟางขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรนะบามัน
ใช่เก็บแพงโกล่าแห้ง
บรามัน
ว้าว
นี่ สุดๆ นี่ฉันก็ถ่ายมาอยู่
เมื่อกี้เราไปดูวัวมาแล้วเนาะตัวที่ว่าได้5 Grand Champion เดี๋ยวเราจะพาไปดูถ้วยรางวัลของเขา รางวัล Grand Champion Grey Brahman Female ที่งานมทสแล้วก็มีอีกหลายๆที่
เยอะมาก
มีทั้ง Grand จาก Beefmaster รางวัลเยอะมาก
มีทั้งอะไรเนี่ยรางวัลในรุ่นเนาะแชมป์ในรุ่นแชมป์ในรุ่นบางงานก็จะเป็น
ใช่
ธงบางงานก็จะเป็นถ้วย
ใช่ แต่ว่ารางวัลใหญ่ก็จะเป็น ถ้วย
เป็นถ้วยใหญ่
วันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจการติดตั้ง collar แล้วก็การแนะนำการใช้โปรแกรม ZenHub เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทาง
กลับแล้วค่ะ
กลับ ภูมิลำเนา ของเรา
<laughs> วันนี้ก็สนุกสนานนะคะได้เห็นวัวแล้วก็ได้ทัวร์ฟาร์มเขานะคะก็มีอะไรที่น่าแบบว้าวๆเยอะเลยเนาะพี่เมนเนาะ แบบว่าวัวก็สวยมากแล้วก็การจัดการก็ดีเนาะสะอาดสุดๆจริงๆแล้วฟาร์มนี้ก็มีการจัดการที่ดีนะแล้วก็มีสัตว์บาลที่แบบว่าชำนาญการอยู่แล้วเนาะความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงเลยแต่ว่า
ใช่
วันนี้ก็มีตัวช่วยเทคโนโลยีอย่าง collar เนาะ ZenHub CowCraft มาช่วยก็จะช่วยให้การ เขาเรียกว่าการเลี้ยงวัวหรือการดูแลสุขภาพการจับสัตว์ก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็ ใช้ง่ายเนาะ
ใช่
พี่หมอเขาบอกว่าใช้ง่ายติดตั้งง่ายไม่น่าจะมีปัญหาอะไร วันนี้ก็
เพราะมันคือการทำฟาร์มแบบ Livestock Intelligence
นี่แบบว่า
ก็คือ การทำฟาร์มแบบ อัจฉริยะ
อัจฉริยะเนาะ โอเคค่ะวันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจของ
ดู
การติดคอล่านะคะก็
การติดตั้ง collar แล้วก็การใช้โปรแกรม ZenHub
ใช่ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องขอบคุณทีมงาน DG นะคะนี่ค่ะ สองหมอ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ติดต่อพวกเราได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวหาบ่อยๆเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปแล้วก็บ๊ายบายพี่หมอก่อนนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ใช่ติดตั้ง